ค่าตั๋วราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อที่นั่งนะครับ ดั้นด้นไปจากจังหวัดเพชรบุรีเพื่อจะไปดูหนังเรื่องนี้ในระบบภาพเสียงนี้ดูแล้วเป็นไง เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังนะครับครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวหนังที่ผมเพิ่งเข้าไปดูที่ iMax Laser นะครับที่ไอคอนสยามนะครับอ่ะผมไปดูหนังเรื่องนี้เพื่อต้องการภาพที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ระบบเสียงรุ่นใหม่นะครับ ร่วมกับตัวของ laser projector นะครับที่เขาเพิ่งเอามาลงในตัวของโรงหนังเรื่องนี้นะครับโรงหนังนี้แล้วก็ฉายหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องเรื่องเป้าหมายนะครับ เพราะเขาเปิดตัวไปด้วยตัวของมาวลิกนะครับ ตัวของ Top Gun หนังอวตารสองนะครับ สิ่งที่ผมไปดูและสิ่งที่ผมได้รับมานะครับหนึ่งนะครับ เรื่องของภาพนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เป็น iMax Laser นะครับ สามดี นะครับ เราดูกันในระบบ สามดี ด้วยเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ เพราะฉะนั้นความสว่างสวยงามสดใสนะครับ โอ้โห ให้กันไปเลยนะครับ เต็ม สิบเนี่ยให้ สิบเอ็ด กันไปเลยก็ยังได้เลยครับ เป็นภาพที่สดใสสวยงาม และก็ สามดี ของเขานะครับ จะมาพร้อมกับแว่นนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านล่างของภาพนี้ แว่นจะมีขนาดใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นดูสบายตาครับไอ้ตอนเราดูเนี่ยตัวของ สามดี มันจะดึงจอเนี่ยมาอยู่คล้ายๆกับอยู่ตรงหน้าเราเลยนะครับ แล้วก็ความเป็น สามดี พุ่งนะครับ แล้วก็สวยงามมากนะครับ ยิ่งฉากท้องทะเล ฉากสัตว์น้อยที่มีแสงสว่างอะไรพวกนี้ โอ้โห ท่านผู้ชม เป็นอะไรที่ตราตรึงใจนะครับ ประทับใจจริงๆนะครับ แทบจะเอามือไปจับมันเล่นเลยเลยแล้วกันนะครับ นี่คือส่วนของภาพนะครับ ในส่วนของเสียงนะครับทาง iMac นะครับที่ลงตัวของ laser projector เขาได้เพิ่มระบบเสียงเหนือศีรษะมาให้เราด้วยนะครับ เขาไม่ได้เรียกระบบเสียง Atmos นะครับ เพราะตัวของระบบภาพเสียงของ iMac เขาเป็นเฉพาะของเขาแต่มีเสียงเหนือศีรษะเราแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในฉากอะไรก็ตามที่มีโฮยานบินอยู่ด้านเหนือศีรษะเรา หรือตัวของสัตว์น้ำนะครับที่เราอยู่ที่ตัวละครลงไปใต้น้ำแล้วก็มีสัตว์ขึ้นมาว่ายอยู่เหนือศีรษะเขาหรือเสียงคลื่นเสียงอะไรนี่มันฟิงฟังฟุ้งฟังกรุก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 โอ้โหท่านผู้ชมสามร้อยหกสิบองศาของแท้เลยนะครับ และตัวสำคัญนะครับในส่วนของหนังนะครับ นี่คือหนังที่ สิบสาม ปีนะครับถึงจะมีภาคต่อกันออกมา และก็ถึงจะยาว สาม ชั่วโมงก็ดูได้แบบลื่นๆไหลๆ แล้วก็เรื่องดราม่าก็ทำได้ดีนะครับ มีการหักมุมด้วยนะครับ ดูแล้วเราก็เออเล่นกันอย่างนี้เลยนะครับ และก็แน่นอนนะครับ หนังเรื่องนี้มีภาคต่อนะครับงั้นภาพโดยรวมนะครับ ถ้าเต็มห้าเนี่ยผมไม่ห้าเต็มเลยนะครับ เป็นอะไรที่คุ้มค่าจริงๆนะครับ บอกได้เลยในชีวิตนี้ถ้าท่านผู้ชมสามารถไปดูได้นะครับ แนะนำเลยครับ iMax Laser นะครับ นี่คือคำแนะนำนะครับ รีวิวจากผม pek นคร